โอ้อร่อยจังเลย สวัสดีครับ วันนี้ ทั้งหมดไม่ใช่ของเล่นเลย มันคืออะไร มันคืออะไร ไม่ใช่ของเล่น มันคืออะไร อาหารเนี่ยครับ อย่างอร่อย นะฮะ อย่างอร่อย พ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
สาคูแท้ ปิดทีวีดิเสียงจะได้ไม่เข้าไมค์
นะฮะ อร่อยอร่อย สาคูแท้ 100% นะฮะ แน่ ใส่ข้าวโพดไปด้วยฮะ อือหือ ต้องใส่กะทิเพื่อจะอร่อย ตอนนี้ผมใส่กะทิอยู่นะ กิงกะเขาบอกว่าเขาจะกินด้วย ดูนะ ดูนะ จิ๊บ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  ดูหน้ากิงกะเลยฮะ จ๊บ อ่ะคนละเรื่องละ คือ ที่ผมจะบอกนะ อร่อยจริงๆอ่ะ มันใช้ได้ฮะ และนี่คือ การทดลองอาหาร P E 1มันอร่อยอยู่ในปากเลยฮะ อร่อยมาก เราจะบอกยังไงใช่ไหมกินกะ ไม่แกล้งแล้วโอ้ นี่ไม่รีวิวอุลตร้าแมนดีกว่า รีวิวอาหาร เพราะเราบอกว่าอาหาร PE 1แล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะทำ PE หน้าให้ มันจะอยู่ในกลุ่ม M ขึ้นต้นด้วย M อ่ะ อร่อยมากเลยฮะ เดี๋ยวเหรอฮะ โอ้โห หยดตึงๆเลย เราจะฉายให้จนกินให้จบเลย
เช้าฝรั่งไปไม่ได้กินเลยเหรอปัน
เริ่ม
หลังไม่ต้องเอาไปเลยนะ ของกินมึงยังลืมเลย นับภาษาอะไรเนี่ยไม่ลืมหรอก ไม่ต้องเอาอะไรไปกินเลย เอาไปมันก็นิ่มมาสิ มันอยู่ในห้องฟรีซห้องอะไรห้องแอร์ไอ้ห้องตู้เย็น
รีวิวครับสบายสบาย เด็กๆลองสั่งมากินเลยครับ บอกเลยอร่อยกินกากก็บอกอร่อย ใกล้เสร็จแล้ว หมดแล้ว นะฮะ อร่อยมากเลยฮะ เยี่ยมเยี่ยม และตอนนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แต่ว่ารอแป๊บหนึ่ง อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย